เมื่อไหร่จะเสร็จนะข้างหน้ามีอะไรเนี่ย เออคุณป้าคะเร็วๆหน่อยได้ไหมคะ คือพวกเราจะไปนะคะ ใครป้าแก ใครป้าแก ฉันหลบก็ได้ เฮ้ย ลูกไปโรงเรียนให้ดีๆนะจ๊ะ ดูดิยังบอกลูกอยู่เลย ตบเลย ไปลูกไป หนูไม่อยากเข้าโรงเรียนค่ะ ไม่เข้าแล้วแต่ลูกเลย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราเข้าโรงเรียนพร้อมกันนี่แหละ ซ้อมฟุตบอลอยู่เลยเรา งั้นเดี๋ยวนั่งรอเพื่อนซีดีกว่า สวัสดีค่ะ ขอนั่งด้วยได้ปะไม่เอาอะเรารอเพื่อนซีเราอยู่นั่งตรงอื่นไป ไม่มีเพื่อนอะไรเรา สวัสดีครับ เดี๋ยวรอหญิงสาวแสนสวยดีกว่า สวัสดีค่ะ จ้า สวัสดีเพื่อนนั่งด้วยนะ เรารอเธออยู่แหละ